สวัสดีครับผม ลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้ก็มีรายการจุดบั้งไฟวันที่ 28 สิงหาคม พ.ศ. 2565 มาให้ FC ได้เบิ่งกันนะครับผม เริ่มกันที่บั้งแรกครับ แสนสิริครับ นำเข้าโดยเสี่ยเป่าคนรูปหล่อครับ บั้งที่ 2 เก่งเจริญ นำเข้าโดยเสี่ยไพบูลย์ครับ บั้งที่ 3 กุ้งเจริญทรัพย์ นำเข้าโดยเสี่ยกุ้งสั่งลุยครับ บั้งที่ 4 พรไพลินครับ นำเข้าโดยเสี่ยกรสั่งลุยครับ บั้งที่ 5 อ้วนแม่สอดครับ ทีมงานบั้งไฟนำเข้าเองครับ บั้งที่ 6 น้องนับตังครับ เจไก่สั่งลุยเป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 7 โชคประเสริฐครับ เจอุยสั่งลุยครับ เป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 8 ปอธนวัฒน์ครับ ท่านกำนันสั่งลุยครับผม เป็นคนนำเข้า ปุ๋ย 10 ล้อนะครับผม นำเข้าโดยโรงลาบอุบลเป็นสปอนเซอร์นะครับผม บั้งที่ 10 ดาวดวงใหม่ครับ ทีมงานสั่งลุยนะครับผม บั้งที่ 11 เทพสวรรค์นะครับผม นำเข้าโดยร้านทองแม่นงเยาว์สั่งลุยนะครับผม บั้งที่ 12 วุฒิชัย เบิกฟ้านะครับผม นำเข้าโดยร้านทรัพย์โสภาแม่นวลนั่นเองนะครับ เป็นคนนำเข้าครับ ส่วนบั้งที่ 13 นะครับผม เสือเฒ่า ว้าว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  เสือเฒ่ามาแล้วนะครับผม นำเข้าโดยทีมงานนะครับผม ทีมงานม่วง 30 นั่นเองนะครับผม เสือเฒ่านะครับผม สุดยอดอีหลีครับ ลุงหลอดเป็น FC เสือเฒ่าครับ ไล่เลยครับบั้งนี้ครับ บั้งที่ 3 เสี่ยถานะครับผม นำเข้าโดยเสี่ยถาสั่งลุยนั่นเองครับ เป็นบั้งไฟเก่งนะครับผม เสือเฒ่ากับเสี่ยถานะครับ ไล่เลยครับผม มีบั้งที่ 15 เขยวังหินครับ เสี่ยนัดสั่งลุย เขยวังหินนี่สุดยอดมากๆ ครับ ไล่เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลุงหลอด FC สวัสดีครับ